เดี๋ยวมันตกลงมาอีกนี่พี่พี่จับแน่นๆดิ
ตะกี้มันเบรกปุ๊บมันทิ้งตัวอย่างนี้เลย
เออ มันขึ้นยังไงอะ
แล้วปีนี้เหยียบตรงนี้แล้วก็อีกตีนข้ามไปพร้อม
F T เอระวังนะเว้ยกูเอามาพาดเลยนะมึง
ข้างนี้ก่อน
ข้างไหน
ข้างนี้เพื่อจะได้เตะข้างนู้นไป
เจ็บเจ็บอันนี้เจ็บเข่า
เอายังหนึ่งสองถีบขึ้นขึ้นไปขึ้นไปดึงคอกู
เจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บเข่าเจ็บเข่าอันนี้จริงจริง
เอาขึ้นอีกฝั่ง หนึ่งสองสามไปไปหนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
เอาเข้าไป
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
พึ่งดิ
เฮ้ยเฮ้ยโทษ
เอาปีกออกมา
อย่าปล่อย อย่าเปิดนะมึง
ขึ้นไปถีบดิถีบถีบกู
เอาไว้ เอาขึ้นให้ได้มึงยกมือ
หนึ่งสองสามไปถีบถีบไป
จับคอดิจับคอมาดิ
ดึงคอย
โอ้ยมันไปนี่มึงปล่อยขาก่อน
อ่ะไม่มึงจะถอยข้างหลังไงเอาขา
หาใส่ปีก
ปีกแล้ว
จับปีกมันเจ็บไหม
ไอ้เจ็บ เอาขาเอาขาเอาขาไว้ข้างใต้ปีก
ไอ้ ไอ้ทำไมขากูไม่ไปวะ
ขามันใส่เกงจริงไง
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นไปอีกดิ
กูก็ลง
อ่าครับผม
อ่ะ
และอยากเลี้ยวซ้ายก็ดึงปีกซ้ายอยากอยากให้เลี้ยวขวาก็ดึงปีกขวาครับผม
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขามันยังเข้าไม่หมดเลย
ฮะอะไรเข้าไม่หมด เออ นี่แหละ
เฮีย
หมดยัง
ไม่แล้วกูจับไงอะแล้วกูจับไงอะ
ว่ามึงจับปีกตรงนี้จับตรงนี้ นี่จับตรงนี้ก่อน
เฮ้ยอย่าไม่เอาไม่เอานะกูหล่นมามาพาดนะมึงไม่เอานะไม่เอานะ
ดึงหมวกออกไง
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เท่ครับผม
ไม่ไม่มึงอยู่ป่ะ
ฮะไม่เดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูตก
เอาจับเดี๋ยวกูจับตัวมึงไว้เอาปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่เปิดนะ ไม่เปิดนะสูงเป็นไรไปมึง
ไม่เปิด
เอาทีมงานเราปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยทีมงานเราปล่อยเลย
เดี๋ยวมึงจะไม่มีพิธีกร ไม่เอา ไม่ไปเฮ้ยกูกลัวเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวกูตกเฮ้ยจริงกูกลัวจริง
ถอยถอยหลังมาหน่อยถอยหลังตูดมาหน่อยมาหน่อย
ไม่ เฮ้ยไม่เอานะมันสูงนะมึง
เออตะกี้กูขึ้นหน้ามากมากไปมันมันก้มเลย
เฮ้ยไม่เปิดนะ ไม่เปิดนะ
พยพยายามนั่งให้มันตรงกับขา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไม่ไป
ไอ้ทีมงานเชื่อผม
ไม่ไปกูตกจริง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตกนะเนี่ยกูตกจริงอะ
จับข้างหลัง
เฮ้ย
จับจับปีกไว้
เดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่เอา
ไอ้ดึงหมวกดึงหมวกออกเร็ว
เฮ้ยไม่เอากูกลัวกูไม่ไหวกูไม่ไหวมึงมาเปิดหมวกดิกูตกไป
เป็นอัมพาตแล้วกูหาแหลกไม่ได้นะ
ใช่ใช่ไม่ได้เปิดไม่ได้นะ
กูพยายามแล้ว
กูพยายามแล้วพอแล้ว
กูพยายาม
พี่พอ
กูบอกเลย พวกมึงถอดแน่ กูไม่กูไม่เกี่ยง
นี่คอแดงเลยนะเว้ยพิเศษมากที่เราได้ขี่เขาคอแดง
ใจกูยังเต้นไม่หายเลยเนี่ย
อย่าว่าแต่มึงเลย ตอนแรกกูนึกว่ากูเท่เท่มากเลย พอมันก้มหัวเท่านั้นนะกูก็หัวทิ่มมันด้วย
มันสูงไง
ฮะ
มันสูง อีกทีได้ไหม
หุยแต่กี้คนดูก็ชอบตอนที่กูคว่ำมากกว่า
กูกลัวจริง
หัวทิ่ม
กูกูรู้เลยพวกมึงเตรียมกันการกันไว้แล้วว่า เดี๋ยวมึงต้องถอดหมวก
โอ้ย โอ้โห
ใช่ไหม
แต่กี้พอเขาทิ่มเขาเบรกทิ่มเท่านั้นแหละตอนนี้ไม่มีที่จับเลยคอก็เล็ก
มึงเชื่อไหมกูอยู่ข้างเลยนะพอเปิดปุ๊บกูยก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 ก็ร่วงปุ๊บ.